ความรักสีแดงคงร้อนแรง ดังไฟเผา ความรักสีขาว คงสวยราว ดังเมฆา ความรักสีฟ้า ยามที่วา ช่างน่าดู ความรักสีชมพู หมู่พฤกษา ล้วนดังมายา ความรักนั้นแท้จริงสีอะไร ใครจะตอบได้ไหม ความรักนั้นเป็นชื่อไฟเผาไหม หรือเป็นหยดหนึ่ง
นะครับ อันนี้เราก็ฟังเสียงจากลำโพงบลูทูธนะครับ Ks sound รุ่นขนาด L นะครับ รุ่นนี้เราก็มีการพัฒนา นะครับในเรื่องของคุณภาพเสียงอยู่ตลอดเวลานะครับ ทุกๆ รุ่นที่ออกมาจะพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆนะครับทำให้ได้เสียงในระดับสากลนะครับ บวกกับเสียงที่เรียกว่าคนไทยนั้นชอบนะครับ เราก็จะเก็บข้อมูลไว้ตลอดนะครับ ในเรื่องของ รายละเอียดของงานติดตั้งรายละเอียดของเสียงนะครับ นะครับท่านใดสนใจนะครับก็สั่งได้เลยนะครับ ก็มี สินค้าพร้อมส่งทั่วไทยนะครับ แล้วก็ท่านใด อยากจะมาฟังเสียงจริงที่ร้านนะครับ ก็ลองมาฟังได้นะครับแล้วท่านจะได้ รับอารมณ์ที่แบบ ได้ฟังจากของจริงเนี่ยได้ ดีกว่าการฟังผ่านคลิปนะครับ ของจริงนั้นเสียงนี่ดีกว่าในคลิปเยอะนะครับ จบคลิปเพียงเท่านี้ครับ